สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมว่าที่นักบินลาว VS นักบินไทย สุดท้ายจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เปิดกันที่สนามบินพารามอเตอร์วังเวียง สปป.ลาว พวกเราก็มาบินกันที่นี่ และนี่เลยฮะสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนักบินใหม่จากฝั่งไทย และเสื้อสีน้ำเงินท่านนี้ก็คือน้องเสี่ยวว่าที่นักบินจากฝั่งลาว ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะมาประลอง Taxi เครื่องพาราเพลนสองที่นั่งกันครับ เอาละฮะก่อนที่จะเอาจริงสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนักบินใหม่จากฝั่งไทยก็ต้องขอซ้อมกันสักเล็กน้อย เนื่องจากเพิ่งเคยบินเครื่องพาราเพลนสองที่นั่งเป็นครั้งแรก จะเป็นอย่างไรเชิญรับชม ไปละฮะสำหรับสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนักบินใหม่จากฝั่งไทย รู้สึกเลยครับว่าการควบคุมร่มก็เหมือนจะยังงงๆอยู่ ก็เรียนรู้การควบคุมเครื่องในร่มให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว ที่ว่าง่ายไม่ง่ายนะครับเนี่ยแหม งงเลยทีเดียว
พี่โจ เอาเซียนแบกมาสามล้อสองพาราเพนนี่ไปไม่เป็นเลย
โอเคฮะเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลาประลองฝีมือ การ Taxi พาราเพลนสองที่นั่ง ระหว่างนักบินลาว VS นักบินไทย เริ่มต้นในน้องเสี่ยวว่าที่นักบินลาวก่อนครับ ไปแล้วฮะสำหรับเซียวว่าที่นักบินแห่งสปป.ลาว วันนี้ใช้เครื่องแวนการ์ดห้าสิบแรงพร้อมร่มดูเด็กคาบริโอ นี่เลยฮะเมื่อสุดสนามแล้วก็ทำการเลี้ยวเป็นวงกลมซะด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะสามารถเลี้ยงร่มกลับมายังจุดสตาร์ทได้หรือไม่
เป็นไงครับเป็นไงครับดู ดูครับ first ได้แล้วครับดิ first ได้แล้วโอ้โห สุดยอดโอ้โหของแท้ครับของแท้ เฮ้ยกาฬสินธุ์ขอแก้มือหน่อยสักรอบสักรอบ
เออ
เนี่ยนะครับเมื่อกี้เราเห็นเราเห็น เซียครับน้องเซียครับ นักบินว่าที่นักบินทางฝั่งลาวครับทำให้ดูแล้วเรียบร้อย กาฬสินธุ์ครับเห็นแล้วอายเลยครับบอกตรงๆ ซึ่งรอบนี้เราก็ไม่ยอมครับกาฬสินธุ์ไม่ยอมฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เจอลูกศิษย์ผมเป็นไง
โอ้โห ยอมรับเลย แล้วคิดดูนะขนาดนี้ยังไม่ได้ first นะครับดูดิโอ้โห
ยัง ต้อง ต้อง Taxi เป็นวงกลมอ่ะจะไปทางไหนได้หมดอ่ะ
เนี่ยฮะ กาฬสินธุ์บินขึ้นไปแล้วนะครับแต่เจอตัวนี้ไปนี่ไปไม่เป็นเลยครับเอ้าลองดูครับแก้มือไม่ยอมครับไม่ยอม โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ
สู้
กาฬสินธุ์สู้
กาฬสินธุ์
บินบินบิน
เอาละฮะถึงคิวกักกาฬสินธุ์นักบินใหม่จากฝั่งไทยกันบ้างศึกครั้งนี้ช่างยิ่งใหญ่ยิ่งนักว่าแล้วก็อัดเครื่องตั้งร่มขึ้นมา ไปแล้วฮะสำหรับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่แต่อ้าว เครื่องคว่ำซะงั้นงานหยาบเลยครับทีนี้
โหยหาความรักความเมตตา
จากความผิดพลาดครั้งนี้นอกจากจะอายแล้วเครื่องก็ยังล้อเบี้ยวอีกด้วยก็ต้องซ่อมแซมกันอย่างเร่งด่วนโอเคฮะเดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์จากพี่ๆนักบินมืออาชีพ
เราจะไปขืนแบบฟุตร้อนไม่ได้
อืมอืมอืม
ถ้าขืนแบบฟุตร้อนนี่งัดทิ้งงัดทิ้งเลย
อ่า
อ่าประมาณนี้
มันไม่ได้มันไม่ได้แบบ มันดูง่ายนะ
อ่า
นะ
ใช่
เวลาดูมันง่ายง่าย
ดูดูเหมือนง่ายง่ายไม่มีอะไรเลย
เออ
นะฮะ
แต่ถ้าถ้าว่าผิดผิดจังหวะไปนิดเดียวอะ
ติดเครื่องหัวไม่ได้
อืมอืม
เอาเรื่องเลยละ
นั่นไง
แต่ร่มตัวเนี้ยถ้ามันถ้ามันตกแล้วจะดึง
เอาเรื่องเลย
ดึงไม่มาใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ถ้าถ้าดึงไม่ค่อยมาต้องตาม
ต้องแทง ต้องแทง
ตามร่มไปก่อนแล้วค่อย
อืมอืม
ดักมาทีละน้อย
อ๋อ
กาฬสินธุ์สู้เอ๊ะอย่างนี้ต้องต้องมาไอ้สเออต้องมาโรงเรียนบ่อยแล้วใช่ไหม
ต้องมาแก้มือ อ่าต้องต้องมาฝึกใหม่ฝึกใหม่
บอกเมียหรือยัง
บอกแล้วบอกแล้ว
เดี๋ยวจะไปอยู่พี่ดาวกับพี่โจ้อะ
เออเดี๋ยวมาคนเดียวรอบหน้ามาคนเดียว
มามามาลองวิชามาลองวิชา
เดี๋ยว เดี๋ยว ฝากกันถึงกาฬสินธุ์ด้วยนะมาคนเดียวเนี่ย
อ่า
ต้องมีอะไรต้องมีอะไรเด็ด
อืม <laughs> โอเคครับผม มาเจอกันต่อไปครับแม่คลิปหน้าโอเคคลิปนี้ฝากไว้ก่อนแล้วกัน
ฝากไว้ก่อนครับครั้งหน้าเราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน